สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่าย Yamaha ได้ทำการเปิดตัวรถสกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง อี เอ็ม เอฟ สองพันยี่สิบสอง ในไต้หวันอย่างเป็นทางการนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัยและฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจ เราลองไปดูรายละเอียดด้วยกันเลยครับ คำว่า อี เอ็ม เอฟ ในชื่อรุ่นนั้นย่อมาจาก Electromotive Fighter โดยได้รับการพัฒนามาจาก สาม แนวคิดหลักก็คือ น่าตื่นเต้น แรง และเหนือกว่า และได้ถ่ายทอดออกมาเป็นงานดีไซน์ของตัวรถอย่างที่เราเห็นกันนี้นะครับ มีการเดินเส้นสายของตัวรถที่เน้นความเหลี่ยม ความคมอย่างชัดเจน องค์ประกอบต่างๆของตัวรถนั้นมีความล้ำสมัยในการออกแบบ และในขณะเดียวกันมันก็มีความกระทัดรัดและคล่องตัวสำหรับการใช้งาน ทางด้านฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้นจะเป็นระบบไฟที่เป็นแบบ แอล อี ดี รอบคัน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังจะเป็นแบบคู่ ยางแกมบอต ล้อแม็กขนาด สิบ นิ้ว ดิสเบรกหน้าหลัง ระบบเบรกแบบ ยู บี เอส พร้อมคาลิปเปอร์แบบ Radial Mount สี่ลูกสูบ หน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอล แอล ซี ดี นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านทางแอปพลิเคชัน Y-Connect และที่น่าสนใจก็คือการสตาร์ทรถนั้นจะใช้แผ่นการ์ด เอ็น เอฟ ซี แทนกุญแจรีโมท ทางด้านขุมกำลังนั้นจะมาในรูปแบบของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ระบายความร้อนด้วยของเหลวนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สิบจุดสาม พี เอส ที่ สามพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด ยี่สิบหก นิวตันเมตร ที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ทำความเร็ว ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาทีเท่านั้น น้ำหนักตัวค่อนข้างเบาเลยครับ อยู่ที่เพียง เก้าสิบห้า กิโลกรัม มีแบตเตอรี่ สอง ก้อน โดยถ้าบรรจุแบตเตอรี่ สอง ก้อน น้ำหนักจะรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัม โดยแบตเตอรี่จะเป็นจากทางแบรนด์โกโกโร่นะครับ แต่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันในเรื่องระยะทางการวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จออกมา แต่เร็วนี้เราน่าจะได้ทราบกันแล้ว ราคาของตัวรถจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทในไต้หวันครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส